รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอคลองท่อม การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอคลองท่อมได้จัดการเรียนการสอนตามปกติ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของแต่ละตำบล นักศึกษากศน.ตำบลคลองพลร่วมกันจัดบอร์ด เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฐมนิเทศนักศึกษาเข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา กศน.อำเภอคลองท่อม ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลทรายขาว วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลทรายขาวจัดกิจกรรมการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จำนวน ห้า ชั่วโมง ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน บ้านบ่อมะม่วง ตำบลทรายขาว โดยมีนายบุญถิ่นสุทธินนท์เป็นวิทยากร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปด คน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรช.บ้านคลองขนานจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน ณ หมู่ที่ สี่ ตำบลคลองท่อมใต้ และเปิดกลุ่มสนใจจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างไม้ ณ ร สิบห้าพันหนึ่ง โดยมีจำนวนกลุ่มเป้าหมาย สิบหก คน กศน.ตำบลคลองพล จัดกิจกรรมหลักสูตร การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามรอยพ่อพอเพียง จำนวน ห้า ชั่วโมง ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ และจัดกิจกรรมหลักสูตรการเข้าใจดิจิทัล ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ สิบสอง ตำบลคลองพล กศน.ตำบลห้วยน้ำขาว เปิดกลุ่มสนใจการทำขนมไทย ยี่สิบ ชั่วโมง ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ และเปิดกลุ่มหลักสูตรการทำสบู่สมุนไพรเพื่อสุขภาพ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง จัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ที่ สี่ บ้านท่าประดู่ ตำบลห้วยน้ำขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ กิจกรรมผู้สูงอายุ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลคลองพล จัดกิจกรรมหลักสูตรพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ สร้างรายได้เสริมวิสาหกิจชุมชน ณ รพสต.เฉลิมพระเกียรติ ตำบลคลองพล กศน.ตำบลพรุดินนา จัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ณ อบต.พรุดินนา การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองท่อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ชวนน้องรักการอ่านตอบคำถามชิงรางวัลจากบอร์ดนิทรรศการ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบ และได้บริจาคหนังสือจากผู้ใช้บริการห้องสมุด และส่งมอบให้กับครูกศนตำบลนำหนังสือไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ให้กับผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุกศนตำบลพรุดินนา งานนโยบายและงานอื่นๆ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน การศึกษาตามอัธยาศัยรอบ หก เดือนแรก และนำเสนอแผนรอบ หก เดือนหลัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายภูสิทธิ์บุญผลึก รองนายกเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้เป็นประธาน ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลทรายขาวเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับจิตอาสาในตำบลทรายขาว โดยมีนายอำเภอคลองท่อมเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลคลองพลนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาบริเวณโรงเรียนคลองปิ้ง และบริเวณรอบๆกศน.ตำบล กศน.อำเภอคลองท่อม ขอบคุณค่ะ